เลนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุง ปัญจศีลานิยจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติ ตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมา
สมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมา
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตาม ว่าตาม
ของเราทั้งหลาย
และเราทั้งหลาย
เราทั้งหลาย
ซาบซึ้งธรรมของพระผู้มีพระภาค
ทราบซึ้งธรรมของผู้มีพระภาค
พระองค์ใด
พระองค์ใด
พระผู้มี ในมัชฌิม
ในมัชฌิ
ชนบท
ชนบท
พระองค์เป็นกษัตริย์โดยพระชาติ ชาและจรณะ
เป็นวิชาและจรณะ
เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว
เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว
เป็นผู้รู้แจ้งโลก
เป็นผู้รู้แจ้งโลก
เป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษ
เป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษ
ที่สมควรฝึกได้
ที่สมควรฝึกได้
ยังไม่มีใครยิ่งกว่า
ยังไม่มีใครยิ่งกว่า
เป็นศาสดาของเทวดา โดยไม่ต้องสงสัย
โดยไม่ต้องสงสัย
อันหนึ่งพระธรรม
ถึงพระธรรม
อันพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
อันพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
เสด็จดีแล้ว
เสด็จดีแล้ว
อันผู้บรรลุ
ผู้บรรลุ
จะ พึ่งเห็นเอง
จะพึงเห็นเอง
ไม่ประกอบด้วยการ
ไม่ประกอบด้วยการ
ควรเรียกให้
อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน
และพระสงฆ์สาวก
และพระสงฆ์สาวก
ของผู้มีพระภาคเจ้านั้น
ของผู้มีพระภาคเจ้านั้น
เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว
เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว ได้แก่
คู่แห่งบุรุษสี่
คู่แห่งบุรุษสี่
บุรุษบุคคลแปด
บุรุษบุคคลแปด
นี่คือพระสงฆ์สาวก
นี่คือพระสงฆ์สาวก
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขอ
ผู้ควรของต้อนรับ
เป็นผู้ควรขอต้อนรับ
เป็นผู้ควรของทำบุญ
เป็นผู้ควรของทำบุญ
เป็นผู้ควรทำอัญชลี
เป็นผู้ควรทำอัญชลี
รอบที่สามก็สุปฏิปันโน จดละรอบอวาง เทียนจะได้ไป จับ สามรอบ เตรียมกรวดน้ำ